สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงของทริปสองล้อ ครั้งนี้เราก็ออกเดินทางกันในช่วงเช้าเหมือนเช่นเคย จุดหมายปลายทางอยู่ที่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เราเดินทางไปกับชาวสกาย กลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู จังหวัดขอนแก่น ทริปนี้เราคาดว่าฝนจะตกนะครับ ก็เลยเตรียมชุดกันฝนกันไปอย่างเต็มที่ เส้นทางจากจังหวัดขอนแก่นไปยังอำเภอเขาค้อ มีระยะทาง สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาที จุดแรกที่เราจอดแวะพักก็คือปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอชุมแพ ห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณ แปดสิบหก กิโลเมตร เนื่องจากขนาดถังน้ำมันของรถแต่ละคันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการเดินทางเป็นหมู่คณะ เราจึงจำเป็นต้องจอดแวะปั๊มเป็นระยะระยะ เพื่อให้เพื่อนๆได้จอดเติมน้ำมันกัน และผู้ขับขี่จะได้พักผ่อน ยืดเส้นยืดสายเพื่อคลายความเมื่อยล้าด้วย รถที่เดินทางมาด้วยกันในกลุ่มของเรา โดยมากจะเป็นรถ Touring Adventure ในตระกูล อาร์ หนึ่งพันสองร้อย และ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส เอ เป็นส่วนมาก นอกจากนั้นยังมี เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ และ เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส ด้วย และบังเอิญเราได้พบกับน้องๆที่ใช้รถสปอร์ตซุปเปอร์ไบค์ที่รู้จักกันก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอเขาค้อเช่นเดียวกัน ขอสปอยไว้ก่อนเลยว่าท้ายคลิปเดือดแน่นอน
ผับตามบาร์แล้ว A few moments later.
เดินทางออกจากอำเภอชุมแพ จุดหมายต่อไปเราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านขนมจีนบุญมี อำเภอหล่มสัก โดยเส้นทางต่อจากนี้ เราจะวิ่งบนถนนหมายเลข สิบสอง หรือที่เราเรียกกันว่ารูทสิบสอง ผ่านเข้าไปในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ผ่านภูเขาที่สลับซับซ้อน ถนนจะขึ้นลงตามแนวของภูเขา เส้นทางโค้งคดเคี้ยวตลอดทาง ผ่านป่าเขาที่สวยงาม วิวสองข้างทางนี่เกินคำบรรยาย หากเพื่อนๆได้มีโอกาสเดินทางผ่านเส้นทางนี้ในช่วงปลายฝนต้นหนาว เวลาเช้าๆ เราอาจจะได้เห็นทะเลหมอกสองข้างทางด้วย ในที่สุดเราก็เดินทางมาจนถึงร้านบุญมีขนมจีน จะเห็นว่าจุดหมายบางครั้งมันก็ไม่ได้สำคัญไปกว่าการที่เราได้ออกมาท่องเที่ยวด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่เรารัก พร้อมกับกลุ่มเพื่อนที่รักในสิ่งเดียวกัน นี่ต่างหากคือความสุขที่แท้จริงของการเดินทาง
A few minutes later.
ในที่สุดเราก็เดินทางมาจนถึงเขาค้อกันแล้ว ที่นี่คือมองผา คาเฟ่แอนด์รีสอร์ท จุดหมายปลายทางสุดท้ายของทริปเราในวันนี้ ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วครับ แต่อย่างที่บอกเราได้พบกับกลุ่มน้องๆที่ใช้รถซุปเปอร์ไบค์ เพราะฉะนั้นเส้นทางกลับบ้านของเราจึงไม่ธรรมดาอีกต่อไป
กล้าดับเครื่องหน่อย
เอาล่ะครับ เราจะพาย้อนกลับไปชมเส้นทางผ่านอุทยานน้ำหนาวที่เราผ่านกันมาเมื่อสักครู่นี้ เนื่องจากมีท่านผู้ชมบางท่านขอให้ผมไม่ใส่เสียงเพลงลงไปในช่วงที่เราขับรถ เพราะนั้นคลิปนี้ ผมจะไม่ใส่เสียงเพลงลงไปจนช่วงท้ายคลิปนี้นะฮะ หากเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ติชมกันไปในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น ขอบคุณครับ